สิบเรื่องที่แกเห็นนี่เนี่ยแกไม่ต้องเอาไปใช้ทั้งหมดหรอกเลือกเป็นบางเรื่อง เห็นไหมฉันว่าหาไรฉันเหลือล้านหนึ่งสามสี่ปีแกว่าจริงไหม <laughs> แล้วแกจะทำเหมือนฉันมา <laughs> เดี๋ยวคิดดูก่อน <laughs> ไปคิดซะ อย่าทำเหมือนฉันถ้าแกทำเหมือนฉันละผิด ต้องไปทำเหมือนแก แต่เอารูปแบบตรงเนี้ยไปปรับปรับเอาก็แล้วกัน สามไหลทฤษฎีไม้ไรนาสวนผสมที่ยืนอยู่เนี่ย ไอ้นี่ต้องทำง่ายไม่ยากเลย สรุปแล้วเรื่องของในหลวงไม่มียากสักเรื่อง ง่ายทั้งนั้นเลยอยู่ที่ว่าจะไปปรับให้มันง่ายอย่าไปปรับให้มันเหมาะสม หรือเปล่า ถ้าเอาไปถึงดุลเลย ทำยาก เพราะในหลวงคิดว่าอีกแปลงหนึ่งไอ้ตอนเราจะทำมันเป็นถีอีกแปลงหนึ่ง ก็ต้องไปปรับหาเอาเอง ปรับใช้เอาเอง ครับก็คงจะให้ความรู้ต่อท้าย เมื่อกี้ไปดูแล้วก็คิดออกแล้ว แต่นี่ปรับท้ายว่าให้ไปปรับใช้เอานะ แล้วแต่ความเหมาะสม ของพื้นที่ความเหมาะสมของตัวท่าน ความเหมาะสมของสิ่งแวดล้อม ก็ไปปรับหากันละกันครับก็คงจะกราบเรียนท่านพัฒนากรของอำเภอขึ้น